สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอเพชรยนต์นะครับ เช่นเดิมนะฮะวันนี้ผมก็จะพามารีวิวนะครับรถหรูๆอีกแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะครับบอกเลยนะได้เป็นรถสวยนะครับคุณภาพดีนะครับและเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่นะครับสำหรับคันนี้เนาะได้เป็นนะครับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี นะครับตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้นะครับทางบริษัทเพชรยนต์เรานะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมปีสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็นโฉมที่เปลี่ยนเป็นตัว Minor Change ปีล่าสุดนะครับสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับเป็นอย่างไงนะครับเดี๋ยวผมพาชมกันเลย อ่านะครับสำหรับคันนี้นะครับโฉมคันนี้เป็นโฉมอ่าก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมล่าสุดณปัจจุบันนี้นะครับเป็นรุ่นปีสุดท้ายเลยนะครับกระจังหน้าคันนี้นะครับได้เป็นโครเมียมนะครับ อ่าหนึ่งเส้นใหญ่ๆด้านบนนะครับยาวถึงตัวชุดโคมไฟด้านข้างกันเลยทีเดียวนะครับโลโก้นะครับ Toyota นะครับอยู่ตรงกลางนะครับในส่วนของฝากระโปรงหน้านะครับก็มีตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับเพื่อกันรอยเล็บรอยนิ้วรอยมือนะครับสำหรับตรงนี้เขาก็ทำ safe มาให้ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามและก็ค่อนข้างทันสมัยเลยทีเดียว นะครับในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ด้านในนะครับและก็ไฟตัดอ่าไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งมาให้อยู่ที่ด้านในด้วยก็สวยงามเลยนะครับสำหรับในส่วนของข้างล่างนะครับข้างล่างก็ได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้นะครับตกแต่งขอบด้วยโครเมียมนะครับเป็นรูปตัว ยู หัวหัวทิ่มนะครับเป็นรูปตัว ยู หัวทิ่มนะครับก็ค่อนข้างดีไซน์นะครับก็ดูหรูนะครับหรูหราดูล้ำสมัยนะครับอ่านะอ่าให้เป็นรูปโฉมนะครับที่เข้ากับในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ safety นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับค่อนข้างที่จะครบเลยนะสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจนะรีบเข้ามาดูรถเลยนะครับสำหรับคันนี้ อ่ะมาดูในส่วนของล้อและยางคันนี้กันหน่อยนะครับในส่วนของล้อคันนี้นะครับเป็นล้ออัลลอยเดิมนะครับแท้ๆจากโรงงานขอบ สิบหก นะครับในส่วนของยางนะครับได้เป็นยาง Bridgestone Ecopia เลยนะฮะก็เป็นยางปี สองพันสิบแปด นะครับสัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับตัวดอกยางนะครับบอกเลยนะครับว่าพร้อมใช้งานมากนะครับเป็นดอกยางร่องลึกๆนะครับยางยังนิ่มอยู่นะครับยังไม่แข็งยังไม่หมดสภาพนะครับยังใช้งานได้อีกเป็นปีนะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับก็เป็นซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะครับรับประกันไม่มีชนนะครับไม่มีจมน้ำนะครับหรือว่าพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเป็นรถเดิมๆแท้ๆนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าประวัติศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลนะครับสามารถไปตรวจเช็คตรวจสอบกันได้เลยนะครับอ่ะมาดูต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วเช่นกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ครบครันเลยนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ และกระจกนะครับเป็นปรับออโต้ด้วยนะฮะ ออโต้นี่หมายถึงเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ กระจกจะปรับออโต้ให้โดยอัตโนมัติเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายจริงๆนะครับสำหรับคันนี้เนาะ ในส่วนของมือจับนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ ขอบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ เป็นมือเปิดแบบไฟฟ้านะครับ คันนี้เพราะว่ากุญแจนะครับเป็นแบบรีโมท keyless แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเพียงมายืนข้างๆรถนะครับ แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวผมพาชมบอดี้รอบตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นสีเทาดำนะครับ สีเทาดำนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถสีนี้ อ่ะมาดูโฉมด้านท้ายคันนี้กันหน่อยนะครับ โฉมด้านท้ายคันนี้นะครับอ่าเป็นโฉมที่เขาบอกกันว่าค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่าพอโฉมณปัจจุบันมาปุ๊บก็โฉมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ดูสวยสู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับอ่าคิ้วฝากระโปรงนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ คาดยาวนะครับ ถึงตัวชุดโคมไฟท้ายเลยนะครับสำหรับไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยงามเลยนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมองชัดเจนเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟถอยนะครับ ตกแต่งที่ด้านหลังด้วยนะครับ และมีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ จุดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ พร้อมกับไล่ฝ้านะครับ ไฟทับทิมก็มาพร้อมตัวรถคันนี้เลยนะ เอาครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเก็บของของตัวรถคันนี้กันหน่อยนะครับ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนเนาะก็คันนี้นะครับสามารถเปิดฝากระโปรงนะครับ ได้จากด้านหลังเลยนะครับ เพียงลูกค้ากดปุ่มนะครับ ด้านหลังนะจะมีอยู่นะครับ อ่ะมาดูภายในกันหน่อยนะครับคันนี้นะครับก็บอกเลยว่า สำหรับ Toyota Camry นะครับเป็นรถที่มีบอดี้ขนาดใหญ่นะครับ ก็ห้องเก็บของนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับ และด้านในก็ค่อนข้างลึกด้วยนะครับ ในส่วนนี้เนาะ อ่ะมาดูในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แม่แรงและยางอะไหล่กันหน่อยนะครับ ก็มีให้ครบเลยนะครับ ในส่วนของยางอะไหล่นะครับ ก็จะได้เป็นล้ออัลลอยนะครับ เหมือนกับล้อด้านนอกด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะครับสำหรับยางอะไหล่เนาะตัวยางนะครับยางอะไหล่ได้เป็นยางมิชลินนะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ แล้วก็ตัวดอกยางนะครับ ไม่เคยแตะพื้นกันเลยทีเดียวนะครับ รอยซีลนะครับต่างๆนะครับ ทางมะพร้าวนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการโดนชนหนักนะครับ เข้ามาถึงด้านในนะครับสำหรับคันนี้ก็บอกเลยนะครับ ว่ารถสวยมากนะครับ น่าใช้งานจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับโฉมนี้นะครับด่วนเลยนะครับ ก็บอกเลยว่าฟังก์ชันคันนี้ก็ถือว่าล้นแล้วนะครับ ล้นแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าแทบจะไม่มีข้อบกพร่องใด ๆ เลยนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาดูด้านในคันนี้กันหน่อยนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับดีไซน์นะครับเป็นกึ่งทรงสปอร์ตนะครับดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นสี two-tone ดำตัดสีเบจนะมาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะครับแผงประตูนะครับเป็นสีดำตัดสีเบจนะครับที่พักแขนเป็นหนังนะครับสีเบจนะครับ ตกแต่งขอบด้วยตรงนี้นะครับเป็นลายไม้นะครับสีดีไซน์สวยงามเลยนะครับกระจกปรับออโต้ทั้งสี่บานเลยนะฮะย้ำนะครับและก็เป็นระบบ central lock นะครับสามารถเซตเบาะได้ถึงสองอ่าสองเซตเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนนี้นะ ด้านในนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูกันต่อนะครับอ่ะผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้เป็นปุ่ม push start นะครับจะอยู่ด้านขวานะครับจะอยู่ด้านขวานะครับ โอเคเครื่องดีครับกดสตาร์ททีเดียวติดไม่มีงอแงแน่นอนนะครับในส่วนของคันนี้นะครับก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมีระบบกันลื่นไถลนะครับและก็เซ็นเซอร์รอบคันกันเลยทีเดียวนะครับก็ค่อนข้างครบครันเนาะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับสำหรับคันนี้ก็ล้ำสมัยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับเรียบร้อยนะฮะก็สามารถปรับเสียงลดเสียงเครื่องเล่นนะครับเลือกคลื่นได้นะครับและมีระบบ cruise control ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะฮะก็คันนี้ได้แอร์แบ็กสี่ลูกนะครับสี่ลูกก็ค่อนข้างปลอดภัยกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของชุดเรือนไมล์กันหน่อยนะครับชุดเรื่องอ่าชุดเรือนไมล์คันนี้นะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็ค่อนข้างทันสมัยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ โลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ โลเป็นไมล์แท้ๆนะครับประวัติศูนย์ทุกๆ หนึ่งหมื่น โลนะครับสามารถตรวจสอบและเช็คได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของคอนโซลด้านในครับผมคอนโซลด้านในคันนี้นะครับจะได้เป็นสีดำตัดสีเบจนะครับตกแต่งด้วยขอบลายไม้ดีไซน์สวยงามนะครับดูล้ำสมัยดูหรูหรานะครับดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตรงกลางนะครับก็มีนาฬิกาบอกเวลานะครับถัดมาเป็นแอร์นะครับและก็เป็นเครื่องเล่นนะครับวิทยุ ซี ดี นะครับแท้จากโรงงานนะครับเดี๋ยวมาเช็คเสียงกันหน่อยเนาะว่าเป็นยังไงมั่งก็ ค่อนข้างดีนะครับเสียงค่อนข้างดีนะครับวิทยุชัดเจนใช้งานได้นะครับในส่วนของ multi ตรงพวงมาลัยนะครับ นะแล้วก็แอร์คันนี้นะครับเป็นออโต้นะครับม่านหลังปรับไฟฟ้านะครับในส่วนนี้นะแล้วก็ช่องถัดมานะครับจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับและช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะครับจากตรงนี้นะแล้วก็ช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ทันสมัยนะครับตกแต่งเป็นขอบลายไม้สวยงามนะครับดีไซน์ดูหรูหรานะครับมากยิ่งขึ้นนะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับตกแต่งหัวเกียร์ด้วยลายไม้หุ้มหนังนะก็ดีไซน์สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับสำหรับโทรศัพท์ iPhone เท่านั้นนะฮะใครที่ใช้ iPhone นะครับก็สามารถนำโทรศัพท์นะครับมาวางตรงนี้เพื่อชาร์จแบบออโต้ได้เลยนะครับ ในส่วนของที่พักแขนนะครับสามารถเลื่อนปรับระดับได้เป็นหนังสีเบจนะครับช่องเก็บของนะครับบอกเลยว่ากว้างมากๆนะครับแล้วก็ลึกด้วยนะครับในส่วนนี้ อ่ะในส่วนของเบาะกันต่อนะครับ เบาะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ บอกเลยว่าสภาพเบาะเดิมๆนะครับ สวยมากนะครับ ร่องรอยการใช้งานบอกเลยว่าน้อยนะครับ มีช่องระบายอากาศทั้งข้างบนและข้างล่างด้วยนะครับสำหรับเบาะนะสภาพสวยสดๆแบบนี้เลยนะครับรถแบบว่าเหมือนแบบใช้งานน้อยมากนะ ในส่วนของอาดูกันที่หลังคากันหน่อยนะ แล้วก็ที่บังแดด นะครับสำหรับที่บังแดดนะครับอ๋อก็จะได้เป็นผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ มีอ่ากระจกนะครับอ่าแล้วก็พอเราเปิดกระจกปุ๊บไฟก็จะเปิดแบบให้ออโต้เลยนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ มีที่อ่าเก็บแว่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นไฟคู่หน้าให้นะครับ ในส่วนนี้ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ทันสมัยอ่าน่าใช้งานนะครับ ในส่วนของรถ Toyota Camry นะครับ บอกเลยว่าบอดี้ด้านในนะครับ กว้างมากนะครับ นั่งสบายนะครับ เบาะนิ่มๆเลยนะฮะ แล้วก็สะดวกสบายทันสมัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมพาดูห้องผู้โดยสารกันต่อ อ่ะมาดูห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับสามแถวสีเบจเหมือนเดิมนะครับ เบาะสภาพดีนะครับ ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ การผุของรอยตะเข็บหรือว่าใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับ รถก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ที่พักแขนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ นั่งสบายนะครับ ตกแต่งนะครับด้วยลายไม้เช่นเดียวเช่นเช่นเดียวกันเลยนะครับ กับด้านหน้านะครับ สวยมากนะครับ วางแก้วได้สองใบนะครับ ช่องเก็บของด้านหลังนะครับ ก็สามารถล้วงของหรือว่าสามารถเก็บของจากด้านในได้เลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายกันเลยนะครับ แล้วก็มีแอร์ตู้หลังให้ด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ก็ตรงนี้คือข้อดีของเขาเลยนะครับสำหรับรถเก๋งที่มีแอร์ตู้หลังเนาะผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็ดีเลยนะครับ มีช่องเก็บของให้สองฝั่งนะครับ มีไฟนะครับเป็นตู้อ่าตู้แยกนะครับ จากข้างหน้ามาให้ด้วยนะ ก็ค่อนข้างที่จะสว่างทั่วคันเลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันครับ เครื่องยนต์คันนี้นะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับของ Toyota นะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ สองพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สภาพเครื่องยนต์ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ แห้งๆ สนิทเลยนะครับ น่าใช้งานแบตเตอรี่ใหม่ๆนะครับ เราจัดการให้เรียบร้อยนะครับ รอยแต้มสีต่างๆ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับสำหรับฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นเบ้าโช้คด้วยนะครับ เป็นเบ้าโช้คก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย นะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ก็ไม่มีร่องรอยของการขยับเลยนะรถนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ พลิกคว่ำนะครับ น้ำท่วมนะครับ เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ แล้วก็เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ ไม่แต่งไม่เติมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยมากนะครับ ก็ ฝากระโปรงนะครับก็เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับสติกเกอร์นะครับทุกจุดนะครับอยู่ที่เดิมหมดนะครับรอยเม็ดอาร์ตรอยแต้มสีต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์สภาพสวยมากนะครับและก็รถคันนี้นะครับมีประวัติศูนย์ ทุกระยะนะครับสามารถเช็คได้เลยจากศูนย์นะฮะสำหรับคันนี้เนาะใครที่กำลังหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับย้ำอีกครั้งนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะรถหรูๆแบบนี้นะครับจะไปเป็นลูกค้าท่านใดจะเป็นเจ้าของรถคันนี้เนาะในราคาเบาๆแบบนี้ด้วยนะครับถือว่าน่าใช้น่าจับจองกันเลยทีเดียวนะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับคันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับหรือจะเป็นสาขาที่สองของเรานะครับตั้งอยู่ติดถนนใหญ่นะครับอยู่หน้าปากซอยเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ